ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
ศอ.บต.หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบที่ประเทศซูดาน ด้านเลขาธิการศอ.บต.เผยจะเร่งหาทางออกกับทุกภาคส่วนให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้เข้าศึกษาจนจบหลักสูตร ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอ.บต.ได้จัดประชุมหารือกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่ซูดาน โดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศอ.บต.สำหรับรายละเอียดของการประชุมในครั้งนี้มีการชี้แจงข้อมูลด้านการศึกษาของนักเรียนไทยที่เดินทางกลับจากซูดาน ชี้แจงสรุปปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะของนักศึกษาไทยที่เดินทางกลับจากซูดาน และในที่ประชุมยังได้มอบหมายภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการด้านการศึกษาที่ได้รับผลกระทบความไม่สงบในซูดานอีกด้วย ในการนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลวรยูรเลขาธิการศอ.บต.ได้กล่าวว่าการให้กำลังใจแสดงจุดยืนต่อการช่วยเหลือกลุ่มนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่ทุกหน่วยงานจะต้องเร่งให้ความช่วยเหลือซึ่งนักศึกษาไทยที่เดินทางกลับมาอยู่ในชั้นปีที่สี่และกำลังจะเรียนจบปีการศึกษาแล้วแต่ต้องมาประสบกับปัญหาด้านการสู้รบโดยสงครามกลางเมืองในซูดานในครั้งนี้ปะทุขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาบางคนตัดสินใจไม่กลับไปเรียนต่อแล้วเพราะสถานการณ์ค่อนข้างเลวร้ายและมีอันตรายมากนักศึกษาจึงตั้งใจจะหาที่เรียนใหม่และพยายามสอบเทียบโอนหน่วยกิตจากสถาบันการศึกษาที่เปิดรองรับในประเทศไทยแทนซึ่งที่ผ่านมาศอ.บต.ได้ทำการสรุปผลสำรวจด้านการศึกษาของนักศึกษาไทยที่เดินทางกลับจากซูดานโดยจำแนกตามความประสงค์ด้านการศึกษาและด้านการประกอบอาชีพจึงได้พบอุปสรรคในครั้งนี้ว่านักศึกษาส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลการศึกษาของตนเองทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้ไม่มีใบรับรองสถานะนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษาและเอกสารรับรองสถานะนักศึกษาผู้สำเร็จการศึกษาไม่ได้รับการประทับตราอย่างสมบูรณ์เนื่องจากระบบการศึกษาของมหาวิทยาลัยได้รับความเสียหายจากผลกระทบของสงครามที่เกิดขึ้นจึงทำให้ในวันนี้ศอ.บต.ได้จัดประชุมเร่งด่วนเพื่อรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมหาแนวทางในการหารือร่วมกันแก้ไขกับคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าเมื่อไม่สามารถกลับไปเรียนต่อที่ซูดานได้จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อให้นักศึกษาไทยทุกคนสามารถเทียบโอนรายวิชาได้อย่างไรก็ตามศอ.บต.ยังเป็นศูนย์กลางในการทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลของนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบและรวบรวมเป็นรายบุคคลให้ชัดเจนเพื่อนำข้อมูลส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นข้อมูลประกอบพิจารณาเทียบโอนหน่วยกิตรวมถึงสมัครงานได้ต่อไป
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช